สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนสองมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ ของเซียนโคราชมาฝากค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะเซียนโคราชเข่าทั้งบนทั้งล่างค่ะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ และก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆของทางช่องบุญนำโชค เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ เว้าถึงเซียนโคราชนะคะเซียนโคราชเพิ่นก็เป็นเซียนเลขลาวอีกหนึ่งเซียนของทางช่องบุญนำโชคเนาะทุกๆจันทร์พุธศุกร์นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เห็นแนวทางเลขลาวนะคะที่เพิ่นปล่อยออกมาแล้วก็จะได้ยินชื่อของเพิ่นอยู่เรื่อยๆนะคะเลขรัฐบาลไทยของเพิ่นกับปล่อยนะคะเลขลาวก็เดินดีเลขไทยก็บ่แพ้กันคุณพ่อคุณแม่ เมื่องวดที่ผ่านมานะคะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกที่ผ่านมานะคะเซียนโคราชนะคะปล่อยสูตรคำนวณมาโค้งเดียวจบว่าสั่น เข้าอีหลีคุณพ่อคุณแม่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะเข้าทั้งหกสองนะคะแล้วก็สามศูนย์นั่นเองค่ะอ่าหลายท่านหลายคนก็จะอยากรู้แล้วว่าเพิ่นเขาจังใดเพราะว่าอาจจะบ่เห็นคลิปของพ่อเซียนโคราชเนาะสำหรับคลิปแนวทางเลขรัฐบาลไทยหลายท่านหลายคนก็จะพลาดไปหลายอยู่นะคะเดี๋ยวเซียนซองโชว์ให้เบิ่งนะคะว่า งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้แนวทางมาแบบใดแล้วเข้าแบบใดนะคะ นี่ นี่หลักฐานเก่านะคะคุณพ่อคุณแม่หลักฐานงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ สี่หามือที่ผ่านมาเนาะนี่นะคะ เพิ่นให้ชุดบนมานะคะชุดล่างมานะคะถ้านับเลขจับคู่นี่ ชุดบนมีห้าหางคุณพ่อคุณแม่ชุดล่างมีแค่สี่หางนะคะรวมแล้วแค่เก้าหางเท่านั้นนะคะกะเข่าใส่ทั้งสองคู่คุณพ่อคุณแม่ หกสองนะคะแล้วกะศูนย์สามสามศูนย์นะคะ นี่เนาะแนวทางเก่าที่เพิ่นปล่อยมาอุ้ยเป็นสูตรคำนวณนะคะคุณพ่อคุณแม่ถือว่าฝีมือการคำนวณของพ่อเซียนโคราชนี่ถือว่าบ่ธรรมดานะคะ นี่ผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปของพ่อก็จะเห็นอยู่นะคะว่า สุดยอดจริงๆว่าสั่นอ่า มื้อนี้คลิปนี้นะคะบ่ได้มาเว้าสู่ฟังซื่อๆที่คุณพ่อคุณแม่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้า ได้มาแล้วนะคะได้ต่องวดมาแล้วนะคะเซียนซองตามให้ ด่วนๆเลยด่วนแล้วที่นี่คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าอ่าเซียนโคราชนะคะเพิ่นเฮ็ดงานเนาะเพิ่นบ่บ่ค่อยว่างปานใดนะคะบ่ค่อยว่างคำนวณให้ปานใดเซียนซองก็ตามตามนะคะนี่แม่นเพิ่นรำคาญเซียนซองแล้วผู้ใดบุ <laughs> เพิ่นก็เลยคำนวณให้ได้แล้วนะคะ เอามาให้แล้ว เอามาให้เซียนซองได้นำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งแล้ว โอ้ยเซียนซองกะย่านคุณพ่อคุณแม่ถาเนาะอ่าเซียนซองก็ตามนะคะ นี่นะคะเว้าเล่นซื่อๆคุณพ่อคุณแม่ เซียนโคราชเพิ่นคำนวณเสร็จเพิ่นก็เลยส่งมาให้นะคะเซียนซองเว้านัวหัวม่วนซื่อๆนะ <laughs> ได้มาแล้วนะคะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ ต่องวดนะคะของเซียนโคราช ประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก ค่ะ เหมือนเดิมนะคะเซียนโคราชนะคะเฮ็ดชุดบนให้ชุดบนนี่ก็มีทั้งโตวิ่งโตรูด เลขหลักร้อยนะคะ แล้วก็เลขสามโต แล้วก็เลขจับคู่นะคะ ชุดล่างกะมีโตวิ่งโตรูดนะคะ แล้วก็เลขจับคู่มาให้คือเก่านะคะอ่ะโชว์ไปเลยเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะโชว์ไปพร้อมๆกัน แล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกันนะคะ จะได้บ่งงนะคะ นี่นะคะ นี่คือแนวทางเลขรัฐบาลไทยที่เซียนโคราชปล่อยต่องวดออกมานะคะ ได้สดๆร้อนๆเลยคุณพ่อคุณแม่ ได้มาหมาดๆเลยนะคะเซียนโคราชส่งมาให้ปุ๊บเซียนซองก็เขียนใส่กระดาษปั๊บนะคะ เปิดโทรศัพท์ปั๊บนะคะถ่ายคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งทันทีนะคะ <laughs> มาดูในส่วนชุดบนก่อนนะคะ ชุดบนในงวดนี้นะคะเซียนโคราชให้วิ่งรูดไปที่สี่กับห้านะคะ เด่นมากคือห้าค่ะสำหรับเลขชุดบนนะคะ งวดนี้ให้ลักลอยมาให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณานำนะคะลักลอยที่เซียนโคราชคำนวณได้ในงวดนี้ก็มีศูนย์มีหนึ่งมีสี่มีแปดค่ะ แต่เซียนโคราชบอกว่าเด่นแห้งขึ้นหนึ่งเด้อสำหรับลักลอยนะคะ เนาะบัดนี้ จับเป็นเลขสามโตมาให้ได้ทั้งหมดสี่หางคุณพ่อคุณแม่ ก็มีหนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งแปดห้าแล้วก็หนึ่งแปดสี่ค่ะ เซียนโคราชมักแห้งไปที่หนึ่งเก้าห้านะคะเน้นไปที่หนึ่งเก้าห้านะคะโดยส่วนตัวของเซียนโคราชนะคะ มาดูในส่วนเลขจับคู่ชุดบนนะคะ ให้มาทั้งหมดหกหางนะคะก็มีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสี่ แปดห้า เก้าสี่ เก้าห้าค่ะ ตอนนี้นะคะที่ปล่อยมาตอนนี้ก็คือเซียนโคราชมักแห้งไปที่แปดห้า เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้านะคะสำหรับชุดบนนะคะ มาดูในส่วนชุดล่างค่ะ เลขล่างนะคะเด่นวิ่งรูดคือหกกับเจ็ดนะคะเด่นมากคือเจ็ดค่ะ งวดนี้ล่างนี่เด่นแห้งไปที่เจ็ดวสันเซียนโคราชว่า จับคู่มาหกหางเหมือนกันนะคะ ก็มีหกศูนย์ หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม นั่นเองค่ะ ส่วนตัวที่เซียนโคราชมักแห้งในส่วนเลขล่างนะคะ ชอบมากไปที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดสอง ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ นี่แหละค่ะ นี่คือชุดที่เซียนโคราชปล่อยต่องวดออกมานะคะ เป็นสูตรคำนวณค่ะ คุณพ่อคุณแม่ งวดนี้นะคะ พิเศษแน่นะคะเซียนโคราชบอกว่า นี่คือชุดเต็มนะคะ ที่ปล่อยออกมาตอนนี้คือชุดเต็มก่อน ให้คุณพ่อคุณแม่ไปพิจารณาก่อนนะคะ จะมีโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายนี้บ่ได้เปลี่ยนตัวเลขนะคะ คุณพ่อคุณแม่ แต่เซียนโคราชนะคะ จะฟันให้เลยนะคะ สี่หางแค้นๆว่าสั่น บุ้ย นี่ที่ปล่อยออกมานี่ก็บ่ได้หลายนะคุณพ่อคุณแม่ ชุดบนนี่มีแค่หกหาง ชุดล่างหกหาง แต่เซียนโคราชบอกว่าโค้งสุดท้ายจะตัดออกอีก จะเน้นให้อีก จะให้เหลือแค่สี่หางว่าสั่น ปาติโท นี่ยังบ่น้อยอีกนะคะ เซียนโคราชจะเน้นให้อีกเนาะ จังใดก็ต้องถามเบิ่งโค้งสุดท้ายว่าเซียนโคราชนะคะ จะเน้นให้ตัวไหนนะคะ สี่คู่สี่หางในโค้งสุดท้ายจะเป็นตัวใดก็ค่อยติดตามไว้ดีๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เซียนซองจะตามให้อยู่เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้แนวทางใหม่คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนะคะอ่ะก็ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับแนวทางต่องวดสำหรับรัฐบาลไทยนะคะ ของเซียนโคราช ประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก ที่จะถึงนี้นะคะ หลายท่านหลายคนก็ล่อคอยนะคะ เพราะว่าสูตรคำนวณของพ่อถือว่าเข้าท่าเติบนะคะบ่ว่าจะเป็นเลขไทยหรือว่าเลขลาวเนาะอ่าชัดเจนแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะมันอีกเป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบ แล้วคุณพ่อคุณแม่เหลือบอหลายมือแล้วก็จะฮอดเลขไทยแล้วเนาะหลายท่านหลายคนก็รอแนวทางหลายๆสำนักนะคะสำหรับผู้ใดนะคะที่รอแนวทางของเลขไม่มีโพเนาะเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะคะ เลขไม่มีโพดับบนล่างนะคะเซียนซองได้มาแล้วเด้คุณพ่อคุณแม่นะคะคอยติดตามไว้ดีๆนะคะ วันนี้นะคะรออยู่หน้าจอได้เลยนะคะ ได้แน่นอนมือนี่จะได้รู้กันว่า งวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกนี้สิเป็นตาตัดตัวใดออก เห็นตัวเลขแล้วนี่งามคักนี่คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่สิตัดใจได้บ่น้อนะ <laughs> อ่ะจังใดกะรอถาเบิงว่าจะเป็นตัวใดเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนสองก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนะคะ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ